5 คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการล้างหน้าอย่างถูกวิธี ใครอยากรู้เคล็ดลับการล้างหน้าต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะทรายได้รวบรวมคำถามเกี่ยวกับการล้างหน้าอย่างถูกวิธีสำหรับทุกๆสภาพผิวทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติแล้วการล้างหน้าอย่างถูกวิธีต้องทำอย่างไรคะ โดยทั่วไปแล้วเราควรล้างหน้าวันละ2 ครั้งตอนเช้า เราควรล้างด้วยโฟมล้างหน้า และสำหรับตอนนอนหรือตอนเย็น เราควรทำความสะอาดผิวด้วยครีมเช็ดเครื่องสำอางก่อนนะคะ แล้วจากนั้นตามด้วยเช็ดด้วยโทนเนอร์ แล้วค่อยล้างด้วยโฟมล้างหน้าค่ะ ถ้าวันไหนอยู่บ้านไม่ได้แต่งหน้าก่อนนอนยังต้องใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางไหมคะใจบอกเลยนะคะว่าต้องใช้ค่ะ เพราะว่าในระหว่างวันนะคะ เรามีการผลิตชั้นน้ำมันชั้นไขมันต่อมไขมันที่อยู่บริเวณนี้นะคะ ดังนั้นค่ะมันสามารถไปจับฝุ่นละอองได้ ดังนั้นตัวสิ่งสกปรกที่มันละลายน้ำได้ ละลายน้ำมันได้ เราควรเอาตัวเช็ดเครื่องสำอางมาเช็ดหน้าอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ก่อให้เกิดการอุดตันระหว่างวันหลายคนเข้าใจผิดมากเลยว่าเฮ้ยไม่แต่งหน้าไม่ต้องใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางก็ได้ แต่ถ้าอยากหน้าเป๊ะไม่อยากมีสิ่งอุดตันบริเวณผิวหน้า แนะนำให้ใช้ตัวเช็ดเครื่องสำอางนะคะ และจากนั้นตามด้วยโฟมตามปกติค่ะ คนที่มีผิวแห้งมากเกินไปใช้โฟมล้างหน้าได้ไหมคะจะอยากให้หลีกเลี่ยงนะคะ คนที่มีผิวแห้งมากเกินปกติ ไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าประเภทโฟม แนะนำให้ใช้เป็นเจลล้างหน้าสูตรอ่อนโยนพิเศษ เพื่อหลีกเลี่ยงการทำลายชั้น skin barrier ซึ่งเป็นสาเหตุของผิวแพ้ง่ายนั่นเองค่ะ แล้วถ้าหน้ามันมากเกินปกติต้องล้างหน้าอย่างไงสำหรับคนที่มีผิวมันเกินปกติทรายแนะนำให้เพิ่มการล้างหน้าอีกหนึ่งรอบคือตอนบ่ายนะคะ เพื่อเป็นการลดความมันส่วนเกินในระหว่างวันค่ะ ถ้าผิวมันมากๆ อยากล้างหน้าเกินวันละ3 ครั้งได้ไหมคะ ไม่แนะนำเลยค่ะ ไม่ว่าผิวคุณจะมันแค่ไหนก็ตาม อย่าล้างหน้าเกินวันละ3 ครั้ง เพราะมันจะทำให้ผิวคุณเสียสมดุล แห้ง แดง อักเสบ เป็นสิว และริ้วรอยได้ง่ายๆเลยนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ 5 คำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับการล้างหน้าสำหรับใครที่ต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับการล้างหน้า สามารถพิมพ์เข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าล้างหน้า เดี๋ยวทรายจะให้น้องทีมงานส่งคำแนะนำดีๆไปให้เลยค่ะ ติดตามคลิปดีๆแบบนี้ได้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ